สบายดีพี่น้องเมียให้นางงามๆไปจังเลย สบายดีเด้
โอ้ แม่บอกให้นางงามๆแม่ว่า
อืม
สบายดีพี่น้อง มา
อืม
เอาไปฝากน้องเนยพี่น้องเลยแล้วก็ พ่อพ่อนี่
นางเข้าบ้านกับแม่นางล่ะ
น่ากินขนาดเลยมีแต่ห่อใหญ่ๆเลย เบิ่งข้างในก็มีใส่บักกล้วยกับใส่บักอื้อจ้ะ
จ้ะเดี๋ยวจะชิมให้เบิ่งจ้ะ
เธอกินไปจักห่อเลยจ้ะ
จะเขากินจังห่อสองห่อสามห่อครับ
โอ้โห อื้อหือ นี่จ้าพี่น้องทางในมันจ้ะ กล้วยแล้วก็บักอื้อ
กระหม่ำเลยพี่น้องอืม
อือหือเป็นอะไรแซ่บบ่ รสรสชาติมันเป็นอะไร
รสชาติมันได้คล้ายข้าวต้มเพราะว่ากินขังกล้วยคล้ายข้าวต้ม กินขามื้อก็เป็นรสชาติหนึ่ง
แต่บางไทยอันพี่น้องห้องนะข้าวต้มผัดได้เหี่ยวคันขอไปเสิร์ชเบิ่งนะ
ให้แต่เจ้าเขาเรียกว่าข้าวต้มขนมผัด ข้าวจุกก็เออข้าวต้มผัดอยู่แล้วอืม
<laughs> แม่นแล้วล่ะ
อืม
ข่อยนี่เว้าผิดขอโทษหลายๆเด้อพี่น้อง
แม่เออข้าวต้มผัดเขาเออข้าวต้มผัดเจ้าเออขนมผัดอ่า
คนต่างบ้านต่างเมืองก็สิเป็นประมาณนั้นล่ะ กินเอาสิเปล่า ได้เมนูหยังตอนแลง เอามาเบิ่งดูห่อแดงๆนะสิลองเบิ่งพี่น้อง อันนี้ก็ได้เฮ็ดมาตอนแลงอะไรไปเก็บมาแล้วก็จีตัวสุกแล้วก็มี นี่ยกยก เบิดโถเบิ่งของเขาคือน่ากินแต่พี่น้องเอ้ยผัดไทยผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นส่งมาให้ก็เลยว่าสิมาลอง ผัดเบิ่งมื้อนี้คิดอยากกินเส้นแหน่
ผัดฉ่า
อืม
ผัดไทย ผัดไทยแต่ว่าผัดอยู่ลาว
อืม <laughs> เออผัดอยู่ลาวก็ผัดอยู่ลาวแหน่
หนูกัดหนูกัด
<laughs> แม่นบ่ตัวนี้นะ
หนูกัด
เอาไปยังข้างหลังเสร็จนะ
บ้าหนูนี่
ผัดไทย ไปเอาอันนั้นเด้อเดี๋ยวข้อยสิตำมันเฮ็ดถ่า นี่เฮ็ดเฮาก็ได้พอดีได้ตำแจ่วกินกับข้าวเหนียวแล้วก็กินกับผัดไทย อันนี้ก็ เหลือบ่หลายพี่น้องเอ้ยก็แบ่งให้แม่ย่านำแล้วก็ให้น้องเนยนำ นี่ มาตำบัดนี้
ขอเสนอเมนูผัดลาว
อิหยังน้อบัดนี้ ผัดไทยพี่น้องเอ้ย ผัดใส่ไข่มันคือเป็นแนวนี้เนาะ ไม่บ่มีกุ้งด้วยจ้ะ
โอ้โหย
แห้งแล้วพอปุ้ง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  แนวจับมันก็บ่มีวะ
อืม
ตกตารางมือล่มมา
ลมแห้งๆตกตารางหักใส่บ่บัดนี้
อืมใส่แล้วบัดน่ะ ใส่ตา ใส่ซ้ำสิเข้าไหมาลูก <laughs> ก็เก้าเป็น ผัดไทยแต่ว่าบ่มีกุ้งบ่มีหมูบ่มีไก่ เอาเท่าที่มี ซิก
ตัวผัดไทยกับผัดผัดไทยต้องมีกุ้งมีหมูมีไก่
ๆแม่น
ผัดลาวมีหยัง
บ่มีหยังเลย
แต่กินตามนี่ได้ผัดลาวเฮ้ย
อืมๆๆกินแต่นั่นแหละ
ของเงินเดือนกันบ่แพงได้อยู่ลาวเขา อยู่ไทยยังว่า
ปู๊ย ตักออกตักออกกินบ่ได้เด้อ
ก็ใส่เขาให้ไว้สำได้ก็ใส่ตอนนั้นแหละ
<laughs> บักพริกเขาลงไว้บักหลายเลย
โอ้ย
<laughs> กัด อย่าเดี๋ยวกินเองพี่น้องเอ้ยทุลักทุเลนแน่
เอา
ขลุ่น
เอาไว้จะใส่ทำพริก
โอ้ยใช้รถซะ
กินบ่ได้แล้วค่อยเบิ่งเละตุ้มเปะเป็นหยังล่ะ
โอ้ยผัดเฮิงโพดเนาะเสียงจนเปื่อย
อืม
เป็นหยังดอกกินรถอะไรก็ได้ง่ายๆ
ผัดลาวมันนั่นเด้พี่น้องผัดลาวอะ
คน อ่านเบิ่งดูคู่มือกันได้ หน้าตาผัดลาวเขาก็จะเป็นประมาณนี้ มีอันนี้มีนี่พี่น้องเลย ข้าวเหนียวตุ้ยตำเห็ด แซ่บๆนำกัน
เสนอเมนูผัดลาวพี่น้อง มาเด้อ
ผัดแบบ บ่มีหยังเลย กุ้งกับบ่มี
กุ้งไม่ต้อง คิดซะว่ามีกุ้งลายตอนนี้
ถั่วงอกกับบ่มีเนาะ
ถั่วงอกก็กำลังปลูกอยู่
เจ้าคือบ่เอากุ้งเต้นมาเถอะมาลง
สบายดีเด้อพี่น้อง
กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องอยู่สองคนมื้อนี้
ผู้ได้คิดอยาก ผู้ได้คิดอยากผัดลาวเฮามาเด้อ เฮาก็เฮ็ดตามสูตรเขาเจ้าอยู่แต่ว่า ขั้นตอนสุดท้ายไปเฮิงโพด
แม่น
ก็เลยเละตุ้มเปะแบบนี้แหละ
ต้องกินข้าวไปข้างในล้างมือ ล้างมือซะก่อน เป็นจังได น้ำมันนี่แหละเดี๋ยวอยู่ หมักไหม้เลยที่เคียงมา
มันยังมากมาย มีให้กินมันก็ดีแหละแหละ
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น ส่งมาให้ก็ดีใจแล้วแหละขอบคุณหลายๆเด้อจังไดก็ได้
ขอบคุณหลายๆพี่น้องนี่ มีให้กินอย่างนี้มันก็ดีแหละนี่ มันก็เออแซ่บอยู่ไปกินมากพี่น้อง
แซ่บอยู่
อืม แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
โอ้ยบวงก็มีเจ้าก็มีเอ้า
หมดได้ ผัดลาวมันต้องมานี่แหละ งบประหยัดเด้ประหยัดเงินซื้อบวกนะ
อืมครับ ผัดใส่ไข่ มีแค่ไข่
เนื้อหมูก็มีดอกเบือปลาคนมา เอากี่สาย
เขาใส่เนื้อหมูอยู่บ่
หึ
เขาใส่เนื้อหมูอยู่บ่
นี่หมูไก่ใส่เบิด
อืม
ผัดเส้นใหญ่นะผัดอิหยังเหรอ ที่เขาไปงานเที่ยวงานมันมาเห็นเลยเลยอยู่ทางฝั่งไทย
ผัดหมี่เส้นใหญ่บ่
อืม
ก็ผัดเส้นใหญ่ที่ข้อยก็บ่รู้
อ่ะก็เอาคือผัดไทยนี่
บ่แล้วอันนั้นสิแบบว่าหวานๆนะ ข้อยก็มักกินอยู่ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อ ผัด มีเอ่อผัดไทยสำเร็จรูป
เห็นในเฮาอยู่ลาวแต่เฮาก็ได้กินผัดไทย
อืม
ผัดไปให้มากกับเส้นที่ยังแข็งแล้วหนึ่ง
บ่ได้เผ็ดเด้อค่ะบ่เอาขี้เผ็ด
พอแล้ว
อืม ครับ
เออหลายคนอยู่ตรงท้ายของเนินไปใช้เลย เนินเขาบ้านแล้วแม่นั่ง เขาบอกว่าแต่เศร้าปกติเนาะบ่เห็นบ่ได้ยินเลย
ครับแล้ว
เขานั่งเขาบ้านแล้วก็เฮิงเติบไปเฮ้ยเฮ้ยนะ มาเอาเกือบบุตรไปอีกได้ป่ะเนี่ย เอาเกือบบุตรไปหายเลยแม่นั่งก็ใส่เข้าไปบ้านอ้าวบ่มีเกือบบุตรใส่
เจ้าของเฮาบ่มีกบหัวใจเลยวะ
อืม
ไปแล้วก็ไปเลย ก็แบบถั่วงอกมาอยู่จังเลย ขนาดเขาชื่อ ชื่อกุ้ง ไม่ใช่ นี่มาชื่อทน
ยังก็สิทา พี่กุ้ง
ชื่อกุ้งชื่อถั่วงอกอะไรอืมครับ เส้นใหญ่ๆเนี่ยเจ้าก็ซื้อในในไซเนาะในตลาดเนาะไปซื้อมาผัดกินข้อยสิไปเบิ่งสูตร เขาใส่ยังไง เส้นก๋วยเตี๋ยวใหญ่ๆนะนะพี่น้อง ประมาณนั้น
เส้นใหญ่ครับ
อืมเอามาผัด เห็นว่าเขาผัดขายตามงานบุญน่ะเด้
อืม
เขาไปมากิน เรามาแล้วอยากไปปักสองเด้
ไอ้เย็นยังสั่งเขาผลิตเครื่องบินอยู่
เดี๋ยวไปเอาเพื่อนในเพื่อนลุงตา
อืม สั่งเขาผลิตเครื่องบินอยู่ทางไปได้
ยังกับ เป็นปลาลอก ไปดิ มีเครื่องบินส่วนตัวบ่
อืม
รวยที่สุด
ว่าที่สุดในหมู่บ้าน มีเครื่องบินส่วนตัว พี่น้องเอ้ย
ที่อยู่เที่ยงหน้าที่เครื่องบินส่วนตัว
อืม เที่ยงหน้าก็เปิดแอร์ แอร์ธรรมชาติ เปิดว่าทุกทางแอร์น่ะ
นิ้วก็จะเข้าแล้วไม่ได้เข้าอ่ะ
อืม ที่ปานคาร์ลอกมีแมงสาบเป็นหมู่มีมีหนูเป็นเพื่อนโอ้
แม่หรือบ่
มันแม่นอยู่แล้ว
มีตุ๊กแกเลยค่ะ
ตุ๊กแกเป็นบริการ หายเลยแหละ ที่เรียกตุ๊กแกเลยแหละค้าอยากกินด้วย
อืม รวยเลยเร็ว นี่อยู่ได้
ขันยาว ขันยาวฮอดหาสิบเซนในต้นแล้วเป็นล้านบาทตัวได้
จะเฮ็ดอะไรให้มันยาวๆ
สิหาอย่างเด้มาเกลือให้มันใหญ่บาท
ก็แล้วให้มันไปเรื่อยไป
ดู จี พี เอส ไว้แล้ว
จะไปที่ใช้มัน
ไปหลังมาแล้ว มันก็รีแล้วแกเลยตุ๊กแก
ว่าเขาหับสื่ออยู่ปะดาว
อันนี้เรียกเขาเลี้ยงได้สี่สิบ สี่สิบห้าเซนเป็นเมื่อ
ก็จะเอาไปเห็นยัง
โอ้โหสี่สิบห้าเซนนั่นโตเป็นล้านบาท ตัวอะไร ตัวตัวละหาแสนบาท
ตัวละหาแสนบ่
อืม
อืม
อันนี้ก็ เห็นเขาโพสต์มาแล้วเนาะแต่กินบ่กินเนาะ กินกันมันก็หายาก
นั่น ยำไปซิ่วมามึงก่อน ให้แม่เมื่อมุก เอากินแล้ว
ตุ๊กแกสิบ่ได้ขายดอกสิได้ขายงวดตัวสี่ห้าพันนั่นแหละ
มันจะบอกไงอ่ะ
อืม
เดี๋ยวกิน
ตุ๊กแกตัวน้อยๆมันตัวเป็นล้าน งัวเฮาน่ะจูงจนบ่อยากไป ตัวห้าพันบาท อืม นี่มัน
อืมเปรี้ยว อืมอืม ห่อเดียวจบ อิ่มเลย จะได้ใส่บุญน้อยพวก โบราณเขาจะถือ อืม สุดยอดพี่น้องแซ่บ อืม <laughs> แต่ผมบ่อยากอย่างเบิดเนาะ <laughs> บ่อยากอย่าง ประมาณ
เดี๋ยวเอาเข้าไปนะ
อืมแซ่บ ฝีมือเจ้าของ มันดี มันหวาน
มาพี่น้องอิ่ม สุดยอด น้ำกัดตอนอยู่บ่ได้เลย
เป็นไง
มันขั้นน้ำน้ำกัดเลย
ถ้าบ่มียาน่ะโอ้ยบ่ได้นอนบ่ได้เออ แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย มันละลายอยู่แล้ว
พบกันใหม่พี่น้องเลย
บ๊ายบาย